มีเรื่องสิไปถามไอ้คำแสงเนาะพี่น้องเพราะว่าเมื่อกี้มีสายด่วนเข้ามาว่า จังซั่นจังซี่ในพี่น้องเฮาก็สิไปถามว่าไอ้คำแสงว่าสิเอาจังไดดีหั้นนะ เพราะว่าเรื่องนี้มันก็ หลายมื้อเลยนะมันคาใจนี่นะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไปถามให้มันฮู้เรื่องฮู้ราวเนาะว่า สิเอาจังไดไอ้คำแสงหั้นนะ เพราะว่าเขาโทรมานี่3มื้อเลยเดียนติดเดี๋ยวมื้อซืนมื้อวานนี่ก็โทรมื้อนี้ก็โทรอีกมื้อนึงนี่พี่น้องเดี๋ยวสิไปถามไอ้คำแสงว่าเพิ่นสิเอาจังไดหั้นนะ โอ้เบิ่งผู้สาวอีกเนาะ <coughs> อัน มีคนโทรมา
บะมีค่าน้ำมันเนี่ยก็มา
โทรมาหาข้อย
น้ำมันบ่มีน้ำมันเติมแต่ว่า
โทรมาข้อยจัก
ถามว่า
ประเทศไทยเราได้กันเอาว่าขอจะเรือหลวง
บ่ได้จะสิเมื่อเซ่
ถ้าในเมื่อง่ายดอกยังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานยังบ่ทันได้แล้วเทื่อ
คันละโทรนำ3-4เทื่อเลย
ไป
กำหนดสองมื้อแม่นบ่
ว่าอลิตาหั้นสิเมื่อสวรรค์แหละ
ผมบอกว่ากำหนดสองมื้อเนาะ
เอาละมื้อ
โอ้ยฮ้อนดีพี่น้องเอ้ย เสือจะเปียกเบิ่ง สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเด้อมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NongLat สายกินพี่น้อง มาเกี่ยวข้าวมื้อที่สองพี่น้องเบิ่งกกข้าวความงาม จนเพียงจนสิเพียงหัว ฮ้อนพี่น้อง เมื่อเช้านี้ฝนดิน อันนี้ข้าวกลางมันมิดมันก็จะขาวๆหน่อยๆหนึ่งพี่น้อง หลายหลายเติบอยู่เลย เอาไปเฮ็ดข้าวโปปีหน้าก็ แต่ก็ข้าวงันก็บ่ทันสุกเนาะพอดีกำลัง เป็นข้าวเหมาพี่น้อง มื้อแลงนี่น่าจะแล้วเนาะหายตัวนี้เพราะว่า คนงานเฮาหลายคนแล้วก็มื้อนี้น้องเวลก็บ่ได้มาพี่น้อง <coughs> เจ็บคอแล้วนนก็บ่เอาน้ำมากินเนาะจ้ะเนาะ ขึ้นไปเอาน้ำด้วยจ้ะเด้อ ไปโลดจ้ะ เพิ่งลานกันขาโรงเรียนเกี่ยวข้าว สวัสดี FC คนตี เห็นบ่นี่
สบายดี
ฮาโซย ไปเอาน้ำ เอาน้ำมากินนี่คอแห้งเลย
บ่มี
มี ผู้ว่าคำแสงก็อยู่กับอายไป
บายเด้อ
นี
อันนี้
่ ปีแอกอุตส่าห์ใส่ถุงเท้ามา เบิ่ง ตีนกระโลม เป้
สวัสดี
มาดี
อันนี้มาอยู่กับเปเชียงสวยเนาะ
เกี่ยวเขาไว้จะเสียเห็ดหมาเขาเหียกหล่อแท้
บอกไป
บาดขาวผู้อีผู้ เบิ่งอ่ะ
วางดีๆเด้อเตะมันตกลง
คอยตีเว้ย เขาถือได้ปีนี้นะ โล5,000 กีบข้าวเปลือกเขามาหับซื้อ 5,000 กีบก็ประมาณ
นี่ปีกา
7 บาท
หา
โลละ7 บาทพี่น้อง
ที่นี่ก็ขายนะกูขายนะ
อุ้ยก็ถือแท้
ปีกาก็หาแล้ววะ
อันเล่ไผเฮ็ดเฮียฮะอาแม่น
อ่ะ
เหยียบพร้อมอีกหันอาแม่
ที่จ่ายมัน7,000 8,000
5,000เขาวะ
นิสัย
บางปีก็
นี่
6,000 ปีนี้แล้วหลงเรียนหรอ
สูงสุด 6,000
ปีนี้5,500ไม่ใช่จันค่ายอย่างนี้ตำสุดบ่
ว่าเอาไปมันท่านหอดยามมัน
ได้ซื้อเฮาไปขายให้เขาหัน5,000มันอันนั้นเด้มันฝนดินแล้วก็ เขามันบ่แห้ง แกก็ได้ซื้อถึกแน่ แต่ก็เขาเลือกเขาได้กันเขาเป็นแบบบ่งามเขาก็บ่เอาอีก
มันคิดเนาะ
เป็น เบิ่งทามัดเฟือง แกงอวสาน ผู้ คู่เหนื่อยขอเฟอันนี้ป้าด เกี่ยวไว้เด้อแต่ว่ามาเขาโดน
หน่อยหน่อยบนลูกขึ้นกัน
เขาอันนั้นเขางานมันมาป้นกันขรำใส่ ท้องฟ้าก็มืดมืดแบบนี้นะ
ไม่ยัง
เคยไหมก็มาดำ มาดำผ่านมาเกี่ยวปอดเอาไป
หน้าแดงแท้
บุ้งหมาเขาเฮียปุ๊
เด้บอดมันบิด
ขาวปุ๊ก็จับยาวๆตีบอลมันบิดกะ
มันก็สิถือคอหักมันเด้
อยู่ทางสารวัตรนี่เขาสีเกี่ยวเขาเอาเฟืองมัดพี่น้องทางกับภาษากนี่เอาตอก
หน้าแดงเฮ็ด
เกี่ยวแล้วก็ตากแล้วก็จังว่า
อะไร
มามัดยามแรงยามแรงมัดแล้วก็ค้นขึ้น อันนี้ มัดแต่ก็มีแต่ตากพึ่งไว้แต่ก็ ตอนแรกก็ค้นเนาะบ่ได้มามัดอีกแล้วก็บ่ได้เสียตอกอีก
นั่นแหละว่าจะ
บ่ได้เปลืองตอกว่าซั่นซะ
มันถือคอหักมัน
ก็แล้วแต่ผู้ถนัด
แต่พวกนี้ไปใส่นี่เลยบ่ถือ
NongLat มาอยู่ทำอิฐก็ อันนั้นมัดบ่เป็น เอาตอกมัด เขาเจ้าจะเอาเครื่องมาจังซี่ ที่ฟังไทยนะจะบ่มีได้นอกเกี่ยว มีแต่รถเกี่ยวเลย โอเคพี่น้องเดี๋ยวสิ ขออนุญาตเกี่ยวข้าวเลย จะงอจะสิขึ้นไปกินข้าวบ่ทันได้กินข้าวเลยนี่เปะ ตูดอันนั้นหมากมันไปอีก มันจะสิบ่เฮีย
บ่ถือคอหักมันบ่ล่ะ
อ๋อ ฮะ ซิตี้มักอันนี้เบิ่ง
นิดหน่อยนิดหน่อย
เฮียว่าแต่เขา
มันยังเมื่อวานนี่ก็ตามมาหัวยังกะ
นี่กินแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ฟ้า
กินลาบนกนะเดี๋ยวนี้
ฮันเด
หน่อไม้ฟ้าแซ่บแล้ว
เด้เจะของคารวะ ลาบไก่
ลาบนก
บ่เอาไก่บ่เอาไก่เท่าเด้อ <laughs> ยังบ่ได้ โอ้ ผมบ่ได้กินนก
น้ำลายเอาเนาะ เราห้าของเรา
<laughs> ไม่ว่าอยู่เทิงเทียง บ่ได้ลงมาเพิ่นเฮ็ดกินพี่น้อง สบายดีแน่
สบายดีเด้อ
ดังๆ
สบายดี
<laughs> นก ป้าดนกกระย่างขาวพี่น้องเบิ่ง
รีวิวงามด้วย
นกหนูปูปลาพี่น้อง พี่น้องตอนนี้เราก็เกี่ยวข้าวหอดตอนแรกเลยพี่น้อง เบิ่งค่ะหอดบอนหนามมันได้ร้ายนี่ ของอันนั้นตีนน้องรัด เปียกเบ้อพี่น้องเอ้ยบ่อยากให้เว้า เน่าแท้ๆแล้วบัดเมื่อนี่นะอันโน้นเจ้า อันนี้ซักเครื่องให้คอยเด้อ
ซัก ฮึมฮึม
คอยมาเกี่ยวข้าวซอยเจ้างี้บ่ เจ้าอันนี้ซอยคอยแท้
<laughs>
เออเจ้าอันนั้นซักเครื่องให้คอยแท้
ซักช่วยกันนะบ่
บ่แล้วตู่เจ้าก็นอเจ้ามีตู่เอื้อนเจ้า พี่น้อง ตอนแรกนี่ลงสานี่จะงอยมาเสียมันแล้วตอนแรกบ่แล้วซ้ำถ้ากันลงบ่าย 3พี่น้องเออ ตอนนี้ก็เป็น บ่าย 5 โมงเลยเนาะ ตอนเย็นว่าซั่นซะพี่น้อง แล้วก็น้องดาก็สิหยุดก่อนได้สิพากันเมื่อยหาอาบน้ำกินข้าวกินน้ำนอนแล้วบัดนี้นะ มื้ออื่นน่ะแต่ ตอนเช้าแล้ว คันลงสวยก็บ่แล้วอีกเลยนี่มื้ออื่นนี่นะ เพอมื้อเช้านี่ก็ลงสวยน้องรัดมาอัน
โอ้พ่นมันกระชิโตะ
10 โมงร้านยังบ่ทันได้ลงอยู่ แล้วก็มีเรื่องสิไปถามไอ้คำแสงเนาะพี่น้องเพราะว่าเมื่อกี้มีสายด่วนเข้ามาว่า จังซั่นจังซี่ในพี่น้องเฮาก็สิไปถามว่าไอ้คำแสงว่าสิเอาจังไดดีหั้นนะ เพราะว่าเรื่องนี้มันก็ หลายมื้อเลยนะมันคาใจนี่นะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไปถามให้มันหูเรื่องหูราวเนาะว่า สิเอาจังไดไอ้คำแสงหั้นนะ เพราะว่าเขาโทรมานี่3 มื้อเลยเดียนติดเดี๋ยวมือซื่นมื้อวานนี่ก็โทรมื้อนี้ก็โทรอีกนึงนี่พี่น้องเดี๋ยวสิไปถามไอ้คำแสงว่าเพิ่นสิเอาจังไดหั้นนะ ไปพี่น้อง น้องแรกก็สิขึ้นเลยเดี๋ยว ป้าแหนนเกี่ยวผู้เดียวซะ เพราะว่า <laughs> เขาเก็บพรเขาอันน้ำกรดเฮานี่แล้วแล้วพี่น้อง นี่ เฮาเกี่ยวมาเบิ่งเห็นอยู่แจเห็นบ่พี่น้องเกี่ยวเวียนมาพี่ สองคนเนาะเพราะว่าเขาเจ้าพากันเก็บพรเขา ไปคืนก็สิเกี่ยวผู้เดียวจะบ่เกี่ยวติล่ะ <laughs> ไปพี่น้องอย่าไปถามไอ้คำแสงกันเนาะ ว่าเพิ่นสิเอาจังไดโอ้โอ้โอ้เปียกเลยคนนี้ พาพี่น้อง อึบ โอ้ยปวดแขนโอ้
ว่าเฮ็ดห้างนกกระจอกอันนี้นกกระย่างข้าวแล้วอันนั้นก็เขาอันนี้
<laughs>
ใครมาเห็นก็เชื่อได้ละ30
เขาบริตาก แถมอันนั้นเปียกน้ำอีก
ก็คือว่าห้างไม่ยัง
<laughs> ห้างนก
30จะว่ามันสิได้ไหม
ได้แล้ว
เบิ่งคุณนับ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3
ก็ได้เอ็นนี่ สูงกว่าของผัวข่อยอีกของผัวข่อยแห้งกระจัดในเดียวนึง อันนี้สูงเติบมั้ง
แม่น ไอ้สุภาพมูใช้ตับ
<laughs> มาแล้วมาจับกล่องให้คนนี้
ยาสูบปอด
ไปพี่หน่อเดี๋ยวมาถามไป
แถวจะผูกงัวพุ่น
โอ้เบิ่งผู้สาวอีกเนาะ <coughs> อัน มีคนโทรมา
บ่าก็มีค่าน้ำมันอยู่น้ำมัน
โทรมาหาข้อย
น้ำมันบ่มีน้ำมันเติมแต่ว่า
โทรมาข้อยเด้อ
ถามว่า
ผมให้ใช้เราได้แต่ว่า
บ่ได้จะสิเมื่อเซ่
ถ้าในเมื่อง่ายดอกยังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานยังบ่ทันได้แล้วเทื่อ
คันละโทรนำ3-4เทื่อน
ไผ
กำหนดช่องมือแม่นบ่
ว่าอริตาหันสิเมื่อสวรรค์แล้ว
ผมบอกว่ากำหนดช่องมือเนาะ
ว่าแล้วเมื่อลินเฮา เมื่อลินจะได้เมื่อแล้วก็ มาคือเก่ายังคาเวียกคางาน
สรุปแล้ว
บ่
บ่เลยเมื่อ
บ่ทันได้เมื่อง่ายดอกบ่ทันได้แล้ว
บ่เลยเมื่อจะกะ
เวียกยังเต็มอยู่
บอกเขา
อยู่ไปหาราชเขาบอกแหละ
เพราะว่า
ก็บ่
อาริตากับสาวน้อยก็โทรมานำอยู่นี่เนาะเมื่อวานนี่ก็โทรเมื่อคืนก็โทร ว่า เมื่อดีน้ำแน่เพิ่นว่า เพราะว่าอันสาวน้อยก็อกหัก
อกหักในไสไปนั่นก็น้องลองลองอกหักในไส
ไปนิสัยบ่ได้ไปเด้อ
โอ้ยกินแบะกินหยังเมื่อวานมื้อซืนนี่
บ่ได้ไป
โอ้ บ่ไปจะได้นั่งห้องเพลงแฮนอยู่
เอาแม่สบ
เออ
อ่ะแล้วตัวกันอีกสาวอันนี้เฮ้ย
กูขี่ซ้ำ
คอแห้งเอาบลาย
อืม
แล้วอกหักคือถึงวะ
ต้องหมด
หมู่บ่เว้านำ <laughs> ไอ้ก็สิบ่เว้านำ
แน่แต่นั้นแล้วจ้ะวะ
ผิดกันอยู่ทุกมื้อทุกเว็น
ไอ้ตาอันนี้ก็สิเมื่อแล้วก็อยาก
ตัดมาพันกันนี่แหละยันว่าแล้ว
เพราะว่าอาริตาหันเมื่ออยู่สวรรค์พี่น้องเพิ่นเมื่อปักปัวหั้นแหละแล้วก็เวียกเพิ่นบ่ทันแล้วเนาะ
อะไร เข้าใจ
น่าจะปีหนึ่งเซ็นสัญญาเนาะเพิ่นเฮ็ดเวียกปีหนึ่งจั่งสิได้เป็นอิสระพี่น้อง ตอนนี้เราก็สิมาเกี่ยวข้าวซอยป้าซอยลุงหั้นเด้
ยังหัว
บ่จกเลยค่ะ
ยังหัวหน้าอีกหัวสวนอีกเว้ย
มื้ออื่นติเฮ็ดซะ
มันนะ มันนั่นสิ
เพราะว่าเขาเกี่ยวข้าวแล้วเขาน่าจะปล่อยงัว มื้อสามมื้อก่อนเนาะงัวเข้าสวนอีกพี่น้องเอ้ยไปนอนอยู่ในกระด้างเรือนอีก มื้อแลงสิบ่ออกมานอนนา
แล้ว
ถามอิหยังก็จักแหล้ว
อ้าวนอนหน้าก็นอนนอนบ้านก็นอนอิหยัง
จักสิเว้าแล้วกันพี่น้อง
นอนหน้าก็เมื่อแล้วก็ ออกมา ออกมา
เออว่าออกมัน
เพราะนอนเรือนมันบ่มีสัญญาณปานใดนะ แต่ก็มันอันนี้แน่
หายแม่
ก็สิประมาณนี้พี่น้อง ข้าวก็คือว่าพี่น้องปีนี้ราคาก็ถูก โล5,000พี่น้อง น่าจะแดดๆมันจะสิขึ้นโล7 6-7 พันเนาะ คันว่าโล5,000ก็สิบ่ได้ซื้อข้าวไว้อีก เพราะว่าข้าวเราปีนี้ได้บ่หลายเนาะ บ่หน้าแซงอีกพี่น้องหน้าแซงก็จะสิได้เท่าใด
เตรียมตัวเช็ดหน้าแซกอีกแล้วนี่
เดือน
นี่ก็แล้วแล้วหน้าปีนี่ก็เริ่มแล้วตัดหญ้าตัดหญ้า เริ่มเฮ็ดหน้าแซงต่อลงเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนก็ยังหัวยังห้าวอีก
เวียกหลายนะพี่น้องเอ้ย
หลาย
ถ้าสิถิมมันก็ได้เฮ็ดหลายมันลงทุนหลายในสวนก็ได้
ไปหาใจแล้ว
4-5 ล้าน โอเคพี่น้องก็สิประมาณนี้แหละเนาะมีแต่ว่าสิบอกสาวๆหั้นแหละเวียกเพิ่นจะสิได้เมื่อเนาะ
ใจ ไปได้กันมาได้
บ่ฮู้คือกันว่าอาริตาสิเมื่อมื้อใดพี่น้องเราก็อยากมาดินนำหมู่อยู่แต่ว่าเวียกเราก็ยังหลายหั้นนะ
อีกแต่เขาเพราะว่าดอก
เรา
ยาสูบ
มีหน้าที่แบบว่า บ่มีอัน คน แบบว่าผู้เฮ็ดเวียกอยู่บ้าน พลเมืองไทยเบิดนะพี่น้อง ก็มีแต่พวกเรานี่แหละเที่ยวมาเฮ็ดข้าวเฮ็ดอันนี้ กินยาเขา ไปพี่น้องสิได้อำลาพาจากก็ฝากพี่น้อง ติดตามก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อที่สำคัญอย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้แหน่ช่วงนี้วิวก็บ่ไปอีกพี่น้อง พอได้ ค่าเกลือหมักพริกแป้งนัว <laughs> พ้อกันคลิปหน้า EP หน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย